สวัสดีค่ะ แม่ปาล์มแฮปปี้เดย์ค่ะ วันนี้นะคะแม่ปาล์มก็จะมาทำคลิปการใส่หน้ากากอนามัย เค เอฟ เก้าสิบสี่ นะคะ ซึ่งแม่ปาล์มก็จะลองใส่นะคะเป็นสองชั้นดูนะคะ เพื่อเพื่อทดสอบว่าการหายใจเป็นอย่างไรรู้สึกเหนื่อยไหมนะคะ แม่ปาล์มก็ได้หน้ากากมาแล้วนะคะ เป็นสีขาวสองชิ้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะลองใส่เลยนะคะ ดูด้านที่มีลวดอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็จะใส่ ก่อนใส่ต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ให้ลวดเข้ากับดั้งของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจากที่ได้ศึกษาข้อมูลมานะคะ จะเป็นการ ใส่ที่ค่อนข้างเก็บ อากาศนะคะ แนบกับหน้า ซึ่งแนะนำว่าให้ใส่ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ถอดนะคะ ถอดทิ้งไปเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าเปลี่ยนอันใหม่นะคะ การหายใจนะคะ ถามว่า ตามประสบการณ์ที่ใส่ทำงานนะคะ ใส่นั่งแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าหายใจได้ในระดับหนึ่งไม่ถึงกับคล่องนะคะ แต่เดี๋ยวจะลองใส่แบบสองชั้นดูนะคะ จะลองใส่แบบสองชั้นดู โอเคเลย ตัวนี้นะคะ ใส่แบบสองชั้นนั่งเฉยๆ ยังรู้สึกหายใจไม่ค่อยคล่องนะคะ ยัง ยังรู้สึกอึดอัดนะคะ คิดว่าถ้าใส่ทำงานเดินหรือว่าทำงานแบบยกของเดินไปจ่ายตลาดอย่างเงี้ยค่ะ มีสิทธิ์เป็นลมได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เค เอฟ เก้าสิบสี่ ในความคิดเห็นส่วนตัวของแม่ปาล์มก็คือให้ใส่แค่ชั้นเดียวก็พอ นะคะ แต่หน้ากากอนามัยของคุณหมอ ก็ ยังไม่เคยได้ลองใส่สองชั้นว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ สำหรับวันนี้ แม่ปาล์มก็มารีวิวความรู้สึกประสบการณ์ว่าการใส่หน้ากาก เค เอฟ เก้าสิบสี่ สองชั้นรู้สึกเป็นยังไงนะคะ ก็คือ อึดอัดนะคะ หายใจไม่ค่อยออก ใส่ชั้นเดียวดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ